นี่คือจิมมี่ จิมมี่เป็นหมา จิมมี่เป็นวิศวกร และทำไมจิมมี่ถึงเป็นวิศวกร จิมมี่เป็นหมาที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมตั้งแต่เกิด ให้เหมาะสมที่จะเป็นวิศวกร ตามนโยบาย Destiny Plan และนั่นทำให้กลายเป็นจิมมี่ในวันนี้ จิมมี่ The Engineer และตอนนี้จิมมี่กำลังจะไปที่ไหน ย้อนกลับไปเมื่อวันก่อน ในขณะที่จิมมี่แปรงฟันอยู่ ในหัวของจิมมี่ก็ได้ตั้งข้อสงสัยบางอย่างขึ้นมา เกี่ยวกับนโยบายการคัดสรรแห่งโชคชะตาที่ได้กำหนดให้จิมมี่เป็นวิศวกร และตอนนี้จิมมี่กำลังเดินทางไปหาท่านประธานกิลเบิร์ต ดูแรนดัลคนคิดค้นนโยบาย Destiny Plan ดีงับ
โธ่เธอเองเลยจะมาน้องจิมมี่
พอดีผมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ Destiny Plan นะครับ
Destiny Plan อย่างนั้นเหรอมันคือการแก้ปัญหาการว่างงานและการแย่งงาน ถ้าหากว่าทุกคนถูกกำหนดให้มีหน้าที่ของตัวเอง มนุษย์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมอย่าง Coordinator ก็ไม่ต้องมาทะเลาะกับคนธรรมดาอย่างนิสโรอีกต่อไปอีก
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ไม่มีงานครับ แล้วคนที่ไม่ชอบงานที่ถูกกำหนดและอยากเปลี่ยนขึ้นมาล่ะครับ แล้วคนที่ตัดแต่งพันธุกรรมและเกิดข้อผิดพลาดล่ะครับ
เรื่องบางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องรู้หรอก